การเดินในผู้ป่วยพาร์กินสันชุดนี้ จะเป็นการฝึกเดินในรูปแบบต่างๆ และเป็นการฝึกเดินโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน ประกอบด้วยไม้เท้าสี่ขา ไม้เท้าข้างเดียว และไม้เท้าเลเซอร์ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถก้าวเดินได้ดียิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกเดิน เราควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน เพื่อให้ลำตัวเราตรง ท่าแรกนะคะ ประสานมือกัน เหยียดแขนไปทางด้านหน้าให้สุด ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สองนะคะ ลำตัวตรงนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักทั้งสองข้าง ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ ประสานมือกันเหยียดแขนไปทางด้านหน้าให้สุด จากนั้นยกมือขึ้นข้างบนนะคะ พยายามยืดลำตัวขึ้นนะคะ ตัวตรง หน้ามองตรงนะคะ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สองนะคะ ยืดลำตัวขึ้นให้สุดนะคะ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่และทรวงอกทางด้านหน้านะคะ ประสานมือไปทางด้านหลังนะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้างให้สุด ยกแขนขึ้นเล็กน้อยนะคะ พยายามยืดลำตัวขึ้นนะคะ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สองนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปจะเป็นการฝึกจากท่านั่งแล้วลุกขึ้นยืนนะคะ
ในการฝึกนะคะ เราจะใช้เก้าอี้ทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นเก้าอี้ที่มีที่พักแขน และแบบที่สองจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีที่พักแขนนะคะ
เราฝึกแบบเก้าอี้ที่ไม่มีที่พักแขนก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ขยับก้นมาทางด้านหน้า ปลายเท้าชี้ตรง ระยะห่างของเท้ากลางเท่ากับสะโพก ค่อยๆโน้มตัวมาทางด้านหน้า เหยียดเข่าเหยียดสะโพกยันตัวลุกขึ้นยืน จากนั้นเราฝึกจากท่ายืนไปนั่งนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านหน้า งอเข่างอสะโพก นั่งลงช้าๆ และขยับก้นมาทางด้านหลังค่ะ ในกรณีที่ท่านไม่สามารถยันตัวมาลุกขึ้นยืนเองได้ ให้ท่านใช้วิธีขยับก้นมาทางด้านหน้า ปลายเท้าชี้ตรง ระยะห่างของเท้ากลางเท่ากับสะโพก จากนั้นค่อยๆโน้มตัวมาทางด้านหน้า มือทั้งสองข้างกดที่พนักเก้าอี้ ค่อยๆโน้มตัว เหยียดเข่าเหยียดสะโพก ยันตัวลุกขึ้นยืน ฝึกจากท่ายืนไปนั่งนะคะ ค่อยๆโน้มตัวมาทางด้านหน้า มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ งอเข่างอสะโพกแล้วนั่งลง ขยับตัวไปทางด้านหลัง ครั้งที่สองนะคะ ขยับก้นมาทางด้านหน้า ค่อยๆโน้มตัว เหยียดเข่าเหยียดสะโพกยันตัวลุกขึ้นยืน จากนั้นฝึกจากท่ายืนไปนั่งนะคะ โน้มตัวมาทางด้านหน้า งอเข่างอสะโพก ค่อยๆนั่งลงช้าๆ และขยับก้นไปทางด้านหลัง ครั้งที่สาม ขยับก้นมาทางด้านหน้า โน้มตัวมาทางด้านหน้า เหยียดเข่าเหยียดสะโพกยันตัวลุกขึ้นยืน จากนั้นโน้มตัวมาทางด้านหน้า งอเข่างอสะโพก นั่งลงช้าๆ และขยับก้นไปทางด้านหลัง ครั้งที่สี่นะคะ ขยับก้นมาทางด้านหน้า เหยียดเข่าเหยียดสะโพกยันตัวลุกขึ้นยืน จากนั้นโน้มตัวมาทางด้านหน้า งอเข่างอสะโพก นั่งลงช้าๆ
ครั้งสุดท้ายค่ะ
ครั้ง ค่อยๆโน้มตัวมาทางด้านหน้า งอเข่างอสะโพก นั่งลงช้าๆ และขยับก้นเข้าด้านหลังค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินไปทางด้านข้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะคะ
เริ่มกันเลยค่ะ
ก้าวขาซ้าย ความกว้างของขากลางประมาณสะโพกนะคะ ซ้ายชิด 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 ก้าวเลยค่ะ ซ้ายชิด ซ้ายชิด
กลับนะคะ
ขวาชิดนะคะ ขวาชิด ขวาชิด อีกค่ะ ขวาชิด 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 ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินตามจุดและจังหวะที่กำหนดไว้นะคะ ให้เริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะคะ งอเข่างอสะโพกขาข้างซ้ายขึ้น ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนให้หมุนขาในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ หน้ามองตรงไปข้างหน้าเพื่อจะได้เห็นสิ่งกีดขวางนะคะ ลำตัวตรงขาเหยียดตรงนะคะ ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินข้ามเส้นนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ยืนกางขาความกว้างเท่ากับสะโพกนะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างตรงนะคะ ลำตัวตรงหน้ามองตรงนะคะ พยายามมองตรงไปข้างหน้าเพื่อเราจะได้เห็นสิ่งกีดขวางนะคะ เริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะคะ ให้งอเข่างอสะโพกขาข้างซ้ายขึ้น ก้าวข้ามผ่านเส้นนะคะ งอเข่างอสะโพกขาข้างขวาตาม งอเข่างอสะโพกขาข้างซ้ายขึ้น ก้าวข้ามผ่านเส้น งอเข่างอสะโพกด้านขวาตาม ซ้าย ขวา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  เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนนะคะ ให้ก้าวขาซ้ายไปก่อนนะคะ ในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา แล้วก้าวขาขวาตามนะคะ ซ้าย ขวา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  งอเข่างอสะโพกหน้ามองตรงไปข้างหน้านะคะ ขวา ซ้าย ขวา ลำตัวตรงนะคะ เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนนะคะ ให้ก้าวขาซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ ในผู้ที่เดินคล่องแล้วนะคะ เราจะเพิ่มระดับความยากนะคะ โดยให้ก้าวขาซ้ายกับขวาสลับกันนะคะ เริ่มจากก้าวขาซ้ายข้ามเส้นนะคะ งอเข่างอสะโพก ก้าวขาขวาข้ามเส้น ซ้าย ขวา หน้ามองตรงนะคะ ลำตัวตรง พยายามมองไปข้างหน้านะคะ เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนให้ก้าวขาซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ พยายามแกว่งแขนไปด้วยนะคะ ลำตัวตรงยืดขานะคะ ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ ให้เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะคะ งอเข่างอสะโพกข้างซ้าย ก้าวข้าม ขาขวาตาม งอเข่างอสะโพก ขาขวาตาม งอเข่างอสะโพก ก้าว ขาขวาตาม เก้าตาม ซ้าย เก้า งอเข่างอสะโพกก้าวข้ามค่ะ ต่อไปนะคะ สลับข้างก้าวขาขวานะคะ งอเข่างอสะโพกขาขวา ก้าวขวา ซ้ายตาม งอเข่างอสะโพกขวา ซ้ายตาม งอเข่างอสะโพกขวา ซ้ายตาม ขวา ตาม ขวา ซ้ายตาม ขวา ซ้ายตาม ก้าวขวา ซ้ายตาม ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินซิกแซกนะคะ โดยเราจะวนรอบกรวยสลับซ้ายขวานะคะ กรวยแต่ละอันจะวางห่างกันประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เราจะเริ่มวนจากทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ให้ก้าวขาซ้ายในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา วนมาทางด้านขวา สลับซ้าย ขวา วนรอบกรวยนะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา จากนั้นสลับกันนะคะ เปลี่ยนมาเป็นเริ่มจากทางด้านขวาก่อนนะคะ ก้าวขาขวาในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา วนมาทางด้านซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ครั้งที่สองนะคะ วนจากทางด้านซ้ายนะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา สลับกันค่ะ ไปทางด้านขวา ก้าวเฉียงในแนว สี่สิบห้า องศาไปทางขวานะคะ ขวา ซ้าย ขวา ต่อไปจะเป็นการฝึกก้าวขึ้นลงบันไดนะคะ โดยเราจะเริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะคะ งอเข่า งอสะโพก ก้าวขาซ้ายขึ้น ขาขวาตาม ตอนลงนะคะ ให้ก้าวขาซ้ายลงก่อนเหมือนกันนะคะ ค่อยๆ ซ้าย ลง เริ่มนับนะคะ
ขึ้น ขึ้น ลง ลง
หนึ่ง
ขึ้น ลง ลง
สอง
ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง
อีกครั้งค่ะ
ขึ้น ลง ลง
จากนั้นเปลี่ยนขานะคะ เป็นก้าวขาขวาก้าวขึ้นก่อนนะคะ งอเข่างอสะโพกก้าวขาขวาขึ้น ซ้ายตาม ตอนลงเหมือนกันค่ะ เอาขวาลงก่อนแล้วซ้ายตาม นับค่ะ
ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง
สาม
ขึ้น ขึ้น ลง ลง
ครั้งที่สี่
ขึ้น ลง ลง
สุดท้ายค่ะ
ขึ้น ขึ้น ลง ลง
ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินโดยใช้ไม้เท้าสี่ขานะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ยกไม้เท้าไปด้านหน้า กดไม้ จากนั้นยกขาซ้ายนะคะ ก้าวข้ามผ่านเส้นสีแดงนะคะ ก้าวขาขวาตาม ยกไม้ ก้าวขาซ้ายข้ามผ่านเส้นสีแดง ยกขาขวาตาม ไม้ ขาซ้าย ขวา ไม้ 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 ซ้าย ขวา พยายามหน้ามองตรงนะคะ ตัวตรงนะคะ ซ้าย ขวา ไม้ ซ้าย ขวา เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนนะคะ ให้ยกไม้ในแนวเอียงนะคะ จากนั้นยกขาข้างซ้ายนะคะ ก้าวข้ามผ่านเส้นในแนวเฉียง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ไม้ ซ้าย ขวา ไม้ ซ้าย ขวา ลำตัวตรงนะคะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะ ซ้าย ขวา หน้ามองตรงไปทางข้างหน้านะคะ เพื่อจะได้เห็นสิ่งกีดขวางนะคะ ซ้าย ขวา ไม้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  ซ้าย ขวา ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินโดยใช้ไม้เท้าขาเดียวแบบที่หนึ่งนะคะ โดยเราจะเลือกถือไม้ข้างที่ถนัดนะคะ หรือข้างที่เราไม่มีปัญหาในการเกร็งนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มีปัญหาการเกร็งทั้งสองข้าง ให้เลือกถือไม้ในข้างที่มีการเกร็งน้อยกว่านะคะ เริ่มแรกให้ยกไม้ไปข้างหน้านะคะ กดไม้ ก้าวขาซ้าย ขวาตามนะคะ ไม้ไปก่อน กดไม้ก้าวขาซ้าย ขวาตาม ไม้ ซ้าย ขวา ไม้ ซ้าย ขวา หน้ามองตรงลำตัวตรงนะคะ ไม้ซ้ายขวา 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 เมื่อถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนนะคะ ให้ยกไม้ไปในแนวเฉียงนะคะ จากนั้นก้าวขาซ้ายในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศา ก้าวขาขวาตาม ไม้ซ้ายขวา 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 หน้ามองตรงไปข้างหน้านะคะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นสิ่งกีดขวางนะคะ ซ้ายขวา ไม้ซ้ายขวา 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 ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินโดยใช้ไม้เท้าขาเดียวแบบที่สองนะคะ ให้ยกไม้พร้อมกับการก้าวขาข้างซ้ายไปข้างหน้านะคะ ไม้ขาซ้าย ก้าวขาขวาข้ามไปข้างหน้า ยกไม้ก้าวขาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา หน้ามองตรงนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นสิ่งกีดขวางนะคะ เมื่อถึงจุดหมุนนะคะ ให้พยายามก้าวขาซ้ายในแนวเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ ไม้พร้อมกับการก้าวขาซ้าย ซ้าย ขวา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 
ผู้ป่วยพาร์กินสันประมาณครึ่งหนึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของการเดิน ซึ่งอาการหลักจะเป็นในเรื่องของการเดินติด ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักประสบปัญหาว่าเมื่อตนเองจะเริ่มเดิน หรือในขณะเลี้ยว หรือในกรณีของอยู่ในที่แคบ ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะยกขาก้าวเริ่มเดินได้เหมือนเท้าติดอยู่กับพื้น ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญและพบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสัน และหลาย ๆ ครั้งนั้นการปรับยารักษาโรคพาร์กินสันก็ไม่สามารถช่วยรักษาอาการเดินติด ด้วยเหตุผลดังกล่าวทางศูนย์รักษาโรคพาร์กินสัน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้พัฒนาไม้เท้าพาร์กินสันพระราชทานนี้ขึ้น ซึ่งชื่อของไม้เท้านี้ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งหลักเกณฑ์การทำงานของไม้เท้านี้อาศัยหลักเกณฑ์ของแสงกระตุ้นทางสายตาเพื่อช่วยลดปัญหาของการเดินติดของผู้ป่วย ซึ่งหลักการของการใช้ไม้เท้าพาร์กินสันพระราชทานโดยละเอียดจะได้ถูกแนะนำโดยนักกายภาพในลำดับต่อไป
ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินโดยใช้ไม้เท้าเลเซอร์นะคะ วิธีการใช้ไม้เท้าเลเซอร์นะคะ จะมีปุ่มปรับระดับความสูงนะคะ ให้เหมาะสมตามลักษณะของผู้ใช้นะคะ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านหลัง และมีปุ่มปรับระยะความห่างของก้าวอยู่ทางด้านข้างนะคะ สามารถปรับระยะความห่างของก้าวได้ ต่อไปจะเป็นการฝึกเดินโดยใช้ไม้เท้าเลเซอร์นะคะ วิธีการใช้ไม้เท้าเลเซอร์นะคะ ให้ถือไม้ข้างที่ถนัดนะคะ หรือถือในมือที่ไม่มีปัญหาในด้านการเกร็งนะคะ ในกรณีที่มีปัญหาในด้านการเกร็งทั้งสองข้างนะคะ ให้เลือกใช้ด้านที่มีปัญหาการเกร็งน้อยกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้วางไม้เท้ามาทางด้านหน้าเยื้องมาทางด้านข้างเล็กน้อยนะคะ กดไม้ก้าวขาข้างซ้าย ข้ามผ่านแสงเลเซอร์ ยกไม้เท้าพร้อมกับการก้าวขาข้างขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา